อืม เออเออเออ อืม เออ
อืม
อืม อืมอืมจ้ะ
อืม
อืม อืม
อ่าโอเค เออวันนี้ก็เป็นวันดี อืมเป็นวันขึ้นปีใหม่เมือง เป็นวัน วันนี้ก็เป็นวันเน่าเนาะวันเน่า ก็มีลูกมีหลานน้องน้ำเออแคกับน้องน้ำ ได้เอาครัวกินครัวตาน เป็นผ้าเป็นอะไรอย่าง ของกินของว่า ขนมนมเนย เอามาดำหัวเอ่อ พ่อแม่ ตั้งนี้ไปก็ขอให้ลูกอยู่ดีมีสุข ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียน ขึ้นล่องต้องเตียวก็ขอให้ บ่มีภยันตรายอย่างมาแผ่วมาพาน ขอให้ มีความเจริญในที่ในหน้าที่การงานไปทางหน้า ได้เงินได้ทองร่ำรวยเป็น <coughs> สะโคยเศรษฐีไปทางหน้า ขอให้มีอายุมั่นขวัญยืน ต่อไปไปหน้าก็ ขอให้มีความเจริญก้าวหน้าต่อไปเรื่อยๆ อายุวัณโณสุขังพลังแม่มีอย่างปันพรให้เขา
อืม อ๋อ ขอให้ น้องแคน้องน้ำอยู่ดีมีสุข เจ้าภัยอันตรายนานาต่างๆอืม บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอเจริญรุ่งเรือง
อวยพรทุกเช้า
อืม ยังให้มันลืมไปเลยฮะ
<laughs>
ต้อง
เครียดเลย
อืม
ขอ
เครียดเลย
คิดสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกสิ่งทุกประการเทอญอายุวัณโณสุขังพลังสาธุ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 
หอมเลย
อ้าวอายุวัณโณสุขังพลัง
อืม ก็เดียวกับน้ำส้มปล่อยนะผสมมัน
นะอืม
อืม
อืม
เอาอันเนี้ย
พออันเนี้ย
เดี๋ยวนะ
นี่อะไร
เอาน้ำแช่
นี่ยาแก้เจ็บท้องตายอ่ะ
อ๋อ
ต้องอืดกันเสีย
เออ
ถ้าพ่ออืดอะกินนี่ได้
อืม
สองเม็ดนะ
อืมเป็นยาช่วยย่อยนะ
แต่
อืมมัน
อืม
มันเป็น
เป็นฟิล หึ่งรีลมออกมา
เออยาช่วยย่อยอืม
อบเชย
อืม
ได้ดีอยู่อันนี้
เป็นยาสมุนไพรอ่ะ
แม่น
นั่นนี่
มันดีถ้ามันดีแล้วตาบอกน้องเนอะถ้ามันหมดแล้วนะอันนี้ชาอ่ะ
จ้ะ
อืมชาปลา
ชาอูหลงอันนี้ฟิตออยกินด้วยกันก็ได้
อืมชาอู
อืม
อืมฟิตออยล์
กินก่อนนอนก็ได้
อืม
ก่อนนอน
อืม
จะได้รับดี
อืม
อันนี้น้ำพริก
อืม
แต่ว่าค่อยเผ็ดอะไรกินได้อยู่กะ
อืม พ่อแม่ไม่ใช่
ว่า วิตามินบำรุงสายตานี่มีกะ
ๆมีอ่ะ
อ๋อมีกะ
อยากให้อยาก
อืม
เพิ่งใส่ตาเหรอ
กินอ่ะ ที่ห้องนี้ให้ยายบอกนะลงไปกิน
อืม
นี่
อ่ะ
อืมถ้าเจ็บหู
แบบ
คนละตัว
อืม
ก็ ตามมาพันเนี่ยเพิ่นเอา
อืม ตาขี้ใครมันนักเราสอง
โอ้
<laughs> ขี้เปื้อนโวย
ว้า ติดต่อใจหายใจมอง
มันใหญ่กว่า
เนี่ยเนาะอืมเป็นมาแต่เนาะอืมโอ้อืม
แบบ ซับเลยอ่ะ
อืม
เสื้อน่ะมีห้ามเป็นสองผืนพุ่นอ่ะ มันมื่นจะเลอะจะเกอะหมดเลยเนาะมันบ่ค่อยซับน้ำ
อืม มันแบบ มันซับน้ำมันหมกม่วนอ่ะ
ลายเพิ่นก็จัดงาม
เอาอย่างนั้นแก
เรียบร้อย ลืมตา
ลืมอ่ะ
ยังก็
อ๋อบำรุงสายตากะ